สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดศรีโคมคำนะฮะ ก็จะเป็น วัดประจำเมืองจังหวัดพะเยานะฮะ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระเจ้าตนหลวงกันก่อนนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ซึ่งองค์ใหญ่มากนะก็คือ พระเจ้าตนหลวงนะฮะเดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคำไหว้พระเจ้าตนหลวงนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมเมอะตีเต กะกุสันโธโกนาคะมะโม กัสสะโปสิริสัมปันโน โคตะโม สากะยะปุงคะโว นะโมเมอหังวันทามิสัพพทา โยโสภควาอะนะปะกัปโป ปะนะหิตะติวิทะ สุจิริตะสะมันนาคะโต ทวาทะวัตติงสะ มหา บุริสะ ลักขณะ ปฏิมันติโต การุณากาโล โสหันตาสปาตะ ยุคคะลัง ศิระสา นะมามิ สาธุ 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 ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ศาลากลางน้ำนะครับ ซึ่ง อยู่ด้านข้างของวิหารวัดพระเจ้าตนหลวงนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ใกล้ๆบริเวณ กว๊านพะเยาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดปล่อยปลานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะฮะ บริเวณรอบข้างนะครับก็จะเป็นงานวาดนะครับ เป็นงานศิลปะนะฮะ ด้านในศาลานะครับหรือว่าพระอุโบสถกลางน้ำนะครับก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐ์อยู่นะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณด้านข้างของพระอุโบสถกลางน้ำนะครับ ก็จะทะลุไปด้านหลังนะครับก็จะเป็น กว๊านพะเยานะฮะ ตรงนี้ก็เป็นที่สักการะพระครูบาศรีวิชัยนะครับนักบุญแห่ง ล้านนาไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบนมัสการกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะยังวุจจติสิริวิชยจนะ จะ มหาเถโร อุตตมังสีลังนระเทเวหิปูชิโตโสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภาภวันตุเม อหังวันทามิ สัพพทาอหังวันทามิ ศิรสาอหังวันทามิสัพพโส สาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับทริปไหว้พระที่วัดศรีโคมคำจังหวัดพะเยานะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ